สวัสดีครับนะครับก็ อยากจะนะครับพูดคุยนะครับกับเพื่อนๆที่นะครับติดตามอยู่ในช่องนะครับบ้าง นะครับเพราะว่าก็แนะนำลายพิณมาเยอะมากแล้วนะฮะ ทีนี้ก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องว่า เรา จะฝึก นะครับพิณ หรือเครื่องดนตรี อะไรก็แล้วแต่ อย่างไร ให้เรารู้สึกว่าเราไม่ท้อเอาวันนี้เรามาพูดถึงประเด็นเอาจับเป็นพิณเป็นหลักแล้วกัน นะครับทำยังไงให้ดีดพิณแล้วมันไม่ท้อนะครับผมเชื่อว่าความท้อมันมีทุกคน นะครับโดยเฉพาะที่เล่นแล้วมันไม่ได้ดั่งใจโดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยนะครับเนี่ยตั้งแต่เริ่มจับปิกเลยนะฮะผมเคยลงคลิปไปแล้วนะฮะ ปิกเนี่ยสำคัญมากนะครับ เวลาจับปิกแล้วสะบัดกับเส้นลวดนะครับ นะครับกับสายพิณเนี่ยบางทีมันติดมันขัดเนี่ยมัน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 เครียดนะครับผมเข้าใจฮะ บางคนก็ อารมณ์เสียเลยนะครับ หรืออาการบางคนบอกโอ้โหอยากจะ พูดตรงๆนะอยากจะทุบพิณทิ้งเลยก็มีนะครับ นะฮะดังนั้นก็คือต้องใจเย็นๆและต้องเข้าใจความจริงอยู่อย่างหนึ่งว่า มันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายนะครับทุกอย่างมันต้องผ่านการฝึกฝนครับเพื่อนๆนะมันมันต้องผ่านการฝึกฝนแล้วก็ต้องทำทุกวันทุกวันนะครับจนเกิดความเคยชินแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดความชำนาญเองนะฮะ อย่างผมสมมุติถ้าผมเอ่อเนี่ยดีดมาเป็นมาแล้วนะสามปี แต่ผมหยุดไปสักเดือนให้มาดีดใหม่ผมก็ติดขัดเหมือนกันนะครับมันเป็นเรื่องปกติ หรือแม้แต่การไม่ต้องการออกกำลังกายนะครับเพื่อนๆเห็นว่าช่วงนี้ผม ร่างกายผมอ้วนขึ้นนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ออกกำลังกายนะครับร่างกายก็จะอ้วนขึ้นบวมขึ้นอะไรประมาณนั้นครับถ้าช่วงไหนที่ผมออกกำลังกายร่างกายมันก็จะ ผอมแล้วก็ดูเฟิร์มลงอะไรประมาณนั้นนะครับผมว่าหลักการเดียวกันครับดังนั้นก็คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือความสม่ำเสมอ นะครับ ในเมื่อเราเลือกแล้วนะฮะถามว่าท้อก็ท้อได้ครับ ท้อ นะฮะ ทุกคนท้อหมดแหละครับนะฮะท้อเสร็จแล้วต้องหยุดนะฮะ พอถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องหยุดนะครับหยุดท้อนะครับแล้วก็หาแรงบันดาลใจ นะฮะ แรงบันดาลใจมีมากมายนะครับลองไปฟังอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับก่อนที่ท่านจะมา เล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับในระดับที่สุดยอดระดับปรมาจารย์หรือใครๆหลายๆคนนะครับ ก็ต้องผ่านการฝึกฝนนะครับการ เรียนรู้นะครับเป็นแรมปี บางคนสิบปียี่สิบปีนะครับแต่เราถามตัวเองว่าเราเพิ่งจะฝึกบางคนเนี่ยฝึกได้แค่เดือนสองเดือนท้อแล้วนะครับ อย่างผมผมเคยบอกแล้วผม จริงแล้วผมจับพิณมาตั้งแต่อยู่มสองนะครับโดยโดยที่ไม่มีใครสอนเลยนะครับ เพราะว่าสุพรรณบุรีไม่มีใครรู้จักด้วยซ้ำครับพิณถ้าคุณย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วที่โทรทัศน์ยังมีช่อง ไอ ที วี อยู่เนี่ย นะครับคุณจะรู้เลยว่า สื่อที่จะให้เห็นถึงวงโปงลางวงพิณวงแคนไม่มีครับ จะมีอยู่วงเดียวครับในช่องห้าก็คือ เพชรพิณทองนะครับแล้วก็จะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับที่มาดีดประกอบเพลงหรือมาบรรเลงก็คืออาจารย์คำ คำ คำเมานะฮะคำเมาฮะ เปิดถนนหรือปิดถนน <laughs> นะครับนะฮะอาจารย์ท่านนี้คนหนึ่งนะครับแต่ก็ดีดเร็วมากถ้าถามว่าเป็นผู้เริ่มต้นก็ดูไม่ทัน นะครับนะฮะผมก็ยังไม่ท้อนะครับผมก็ยังฝึกมาเรื่อยๆและมีความหวังว่าสักวันหนึ่งนะฮะผมจะได้เจอ คนที่มีความรู้แนะนำผมหรือหรือผมจะได้นะครับเรียนรู้จากสื่อจากทางภาคอีสานจริงๆนะครับสุดท้ายมันก็มี YouTube ขึ้นมาเห็นไหมฮะ มันก็ทำให้เราได้ต่อยอดจนมาถึงทุกวันนี้ ถามว่าทุกวันนี้เก่งหรือยังก็ยังไม่เก่งนะครับแต่ก็ยังไม่ท้อนะครับยังไม่เก่งแล้วก็ยังไม่ท้อนะครับก็ยังต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับทุกคนที่มาเริ่มเล่นพิณนะครับอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะครับมันไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายนะครับไม่มีอะไรที่ทำวันสองวันแล้วแล้วมันจะประสบผลสำเร็จนะครับมันอาจจะต้องกินเวลาแรมปีนะครับสองปีสามปีห้าปีหกปีนะครับ และในการ ซ้อมนั้นผมก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าบางคนบอกเล่นไม่ได้สักทีนะครับ เหตุที่เล่นไม่ได้สักทีเราซ้อมแบบไหนนะครับถ้าเราซ้อมแบบเดิมๆเมื่อไหร่ก็เต้ยโขงเมื่อไหร่ก็เต้ยพม่าก็เล่นอยู่งั้นนะครับ มันก็จะไม่ได้มันก็จะได้อยู่แค่นั้นครับดังนั้นเราก็ต้องกล้านะครับ ที่จะฝึก นะครับ ตอนฝึกลำเพลินครั้งแรกยาก นะครับแต่ถ้าเราบอกโอ้โหยากจังเลยทำไม่ได้หรอก มันก็จะทำไม่ได้นะครับแต่ผมไม่คิดอย่างนั้นครับผมต้องบอกตัวเองว่าผมต้องต้องทำให้ได้ไม่ใช่ว่าวันนี้ผมดีดได้แล้วผมจะมาพูดว่าเอ๊ะตัวเองเก่งอย่างนั้นเก่งงี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนสุพรรณผมฟังภาษาอีสานไม่ออกเลยนะครับผมฟังภาษาอีสานไม่ออกผมฟังสำเนียงอะไรก็ไม่ออกนะครับแต่ผมเน้นใช้วิธีการก็คือ พยายามนะครับฟังเยอะๆนะครับ ฟังเสียงฟังทำนองนะครับให้มันขึ้นหัวนะครับแล้วก็เอามาฝึก นะครับอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ดูคลิปวิดีโอที่เขาเปิดดูนะครับพยายามแกะด้วยตัวเองฟังนะครับแล้วก็แกะ โน้ตออกมานะครับ แต่ก็อาจจะเป็นโชคดีที่ผม จบคอมพิวเตอร์ผมก็จะใช้โปรแกรมยืดทำให้เสียงเพลงมันช้าลงนะครับและเสร็จแล้วผมก็ นะครับฟังแล้วก็ค่อยๆแกะนะครับแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ที่ผมมีพื้นฐาน เนี่ยฮะ จากเครื่อง เครื่องเป่านะครับก็คือพวกขลุ่ยพวกนี้นะครับ มันก็เลยจะทำให้เราสามารถที่จะต่อยอดได้คือเพื่อนๆที่เริ่มฝึกพิณเนี่ยถ้าหากว่ามีพื้นฐานจากการเล่นดนตรีมาสักหนึ่งชิ้นนะครับก็จะ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับมันจะเหมือนว่ามันเป็นการต่อยอดนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เคย ฝึกเลยนะครับ มันก็อาจจะยากเอาการเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรเกินความอ่าเรียกอะไรฮะเกินความสามารถนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับอดทนแล้วก็พยายามต่อไปนะครับสักวันหนึ่งผมเชื่อว่าไม่นานนะครับเกินรอ เพื่อนๆทุกคนที่ฝึกก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับช่อง เมโลดี้ไทบ้านอีสานลำเพลินนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆนะครับเอาไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ